นี่เป็นไงบ้างออกครบแก๊งกับงาน
ช้าง Music Connection
ช้าง Music Connection
ส่งมาแรงมา
ส่งมาสุด
มาแรงมากให้แบบ
ก
หนึ่งท
เออ
ี
ไม่แต่ก็ช้าง Music Connection จริงๆ คือทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วและปกติช้างแน่นอนว่าเติมเต็มคำว่า
อืม
ๆเพื่อน
เพื่อนค่ะ
แล้วก็เติมเต็มทุกจังหวะ
ชีวิต
ดนตรี
ใช่ฉันก็ว่า
ไม่ได้เลย
เอาใหม่
ไม่
ฉันก็ว่า
อีก
ได้เลย
ไม่ใช่
เพลง
ขอโทษนะ
ฉันก็ว่า
มาร่วมอะไรใหม่มาร่วมงานอะไรใหม่
เอาใหม่
ช้าง Music
ช้าง Music
Music
Connection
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 คุณพี่เหมือนคุณครูอะประจำชั้นอะแล้วเด็กนักเรียนก็ตอบ
ขอบคุณมากค่ะ
เติมเต็มอะไรก่อนอ่ะ
อะไรเติมเต็มความว่าเพื่อน
เออ
ก็เลยมากับเพื่อน
นั่นแหละค่ะ จริง ๆ วันนี้ก็happy เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกงานแบบหมู่มวลขนาดนี้มาสักพักหนึ่งแต่ก็รู้สึกว่ามาที่งานนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรา เพราะว่า
ใช่ค่ะใช่
เติบโตมากับช้างจริงๆ
ใช่
อืมอืม
ครับ
ซึ่งแก๊งเราก็เหมาะสมกับงานนี้เพราะว่าที่ผ่านมาต้นปี ในดูเราดูจากคลิปมันก็เหมาะสม
มันก็เหมาะสม
เราจะ
ก็คือมีความ
ต้อง คนนี้เป็นคนแรก
เขาเรียกว่ามีความสนุกสนาน
อ่า
อ่า
เออสนุกสนานสนุกสนุกสนานยังไง
ร่วมกันร่วมกัน สนุกสนานร่วมกันกับเพื่อน
อ่
เออ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าตัว
า
top ของความสนุกสนานเนี่ยต้องให้เธอนะดีมคลิปเธอไวรัลที่สุด
เออ ใช่
ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าจะวกเข้านิดนึงเธอว่าเพลงช่วงนี้เนี่ยเธอชอบฟังเพลงอะไร
อ่า
เอาอย่างนี้ก่อนที่จะเป็นฉันเธอดีกว่าเธอชอบเพลงอะไรตอนนี้
เอาอีกโอ้โห
ส่งเลย
คิดว่าโปเตโต้หรือเป็นเพลงไหนเหมาะกับเราก่อน
ส่ง
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าเราอะเติบโตมากับแก๊งโปเตโต้พี่ปั๊กอยู่แล้ว ถ้าถามว่าเพลงไหนคือจริงๆเติบโตมาเกือบเกือบทุกเพลง
ถูก
ที่เดิมนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเป็นเพลงที่ฟังบ่อยที่สุดก็ขอบคุณที่รักกัน
อ่
อ่าใช่ใช่
ทำไมถึงเป็นเพลง
า
มัน match เหรอ
นี้คะ
เธอมันเป็นเพลง fulfill หัวใจนะ ในวันที่เราทำงานเหนื่อยๆในวันที่เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่มีใครเราหันไปเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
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 ขอบคุณ
ยัง
เฮ้ย
ที่รักกัน
มีเพื่อนกันเอ
มีเพื่อนมีเพื่อน
อมีเพื่อนมีเพื่อน
ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นที่ชอบเพลงนี้
ทำไม
ทำไม
เออ
จริงๆฉันว่าหลายๆคนต้องชอบแล้วก็
ใช่ฉันก็ชอบ
ตี้ว่ามันเหมือนแบบเราโตมากับเพลงนี้จริงๆตอนมัธยม
อืม
อืม
เราแบบกอดคอเพื่อนเราก็แบบเฮ้ยเราเติบโตมาด้วยการเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเพลงนี้อยู่ในทุกๆจังหวะชีวิตของเราเลยเพราะฉะนั้นแบบตี้คิดว่าโปเตโต้เป็นแบบเรียกว่าโตมากับ
อืมอืมอืม อืม
generation เรา
ใช่
ถูกถูก
อ่า
แล้ว
ซึ่งจริงๆฉันชอบเหมือนกันขอบคุณที่รักกันแต่ว่ามันมีอีกวงหนึ่งที่ฉันชอบปัจจุบันนี้ Only Monday ค่ะ
อุ้ยเต็มที่สุด
สำหรับเพลงแบบบรรยากาศเธอเข้าใจปะ
ๆอ่า
คือเวลาที่เราแบบมีบรรยากาศดีๆกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็
เออ
อ่า
ต้องนึกถึงความทรงจำดีตลอด
อ่า
ดีมลองร้องท่อนสักท่อนสิลูก
บรรยากาศใช่ไหมคะบรรยากาศเนี่ย
เดินเดิน
คุณพี่เวลาเราเข้าร้านเนี่ย มันไม่เน้นชาร์จ มันเน้น feel
ใช่
อ่าใช
ถูกไห
ถูกต้อง
่
ม
Body movement
มันเน้นจอยเหรอ
จอยจอยจอย
ใจ
มันเน้น
จอย
ตลอด
feel
คือทำงานตลอด
ไม่งั้นทีมถ้าจะขอเพลงให้ก้อยอยากให้ก้อยได้เพลงอะไร
รู้แค่นี้
นั่นไงชงมาแล้ว
นั่นไง
พี่ปาโปเตโต้มีตั้งหลายเพลง
อ่
อ่
มีหลายเพลงด้ว
ดรีมคิดว่า
ต้องหน้าเพื่อน
โอ้โห ก็ต้องขอบคุณที่รักกัน
เพื่อนหนูค่ะพี่
ขอบคุณ อยู่แล้วต้องเพลงนี้แหละค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช
ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆ
่
ทั้งสองวงพอมาเจอกันทั้ง Potato แล้วก็ Only Monday มันเป็นการ
อืมอืม
mash up ที่มันแบบลงตัวมาก
ใช
ใช่แล้ว
ๆแล้วก็รู้สึกว่า
่
ใช่
เอ้ยตื่นเต้น เพราะว่าเป็นตัวแทนของสอง generation
ถูก
ค่ะแล้วจริงๆช้าง
นั่นแหละ
Music Connection คือเขาจัดแบบทั้งปีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าอยากจะไปเติมมิตรภาพ
ถูกต้อง
หรืออยากจะพา
ใช่
ใช
มิตรภาพไป enjoy ด้วยกันนี่คิดว่าดนตรีกับมิตรภาพแล้วก็ช้างเป็นสิ่งที่คู่กันเพราะฉะนั้นปลายปีนี้รบกวนมาจอยด้วยกัน
่ ช้าง Music Connection นะคะ
Connection
ลองเป็นไงเข้ามาเป็นคู่
ครับ
<laughs> เป็นดูโอเลย
เป๊ะ ไม่แต่มันช่วง festive แล้วนะคะ
ดูดู
พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเผื่อเรายังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะ
ใช่ปลายปีนี้ไปไหนกันคะฉลองที่ไหนกันคะ
ยังไม่มีที่ไปเลยค่ะ
อ่า
ช้าง Music Connection
<laughs>
แล้วก็อย่าลืมไปกับเพื่อนๆด้วยนะคะ
ใช
เติมคำว่าเพื่อน
่ ใช
ต้องจังหวะดนต่รี
จะได้เจอแก๊งนี้ไหม
อุ๊ยเจอแน่นอนเจอแน่นอนค่ะอ่ะ
เจอแน่นอน แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะที่ Facebook แล้วก็
ที่ไหนจ๊ะ
TikTok ของช้าง
เออนั่นแหละค่ะฝากด้วยนะคะ
เออ
ไปที่เรื่องราวน่าเป็นห่วงตอนนี้ค่ะคือสถานการณ์น้ำท่วม
ครับ เอาค่ะ
อืมใช่
อืม
ภาคใต้ ได้ติดตามข่าวแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
วันนี้รู้สึกพวกเรา productive มาก
อ่าอ่าอ่าถูก
ใช่ตั้งแต่
จริงๆ
ถูก
เช้า
ตอนเนี้ยค่ะ เรากับ Rookie World ก็คือพี่บอสฟูโนแอมมี่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแก๊งๆเพื่อนเราจัดเป็นเหมือนแบบรับบริจาคแล้วก็เจ้าของบริจาคใส่รถแล้วก็ขนไปทางภาคใต้
ค่ะ ถูกต้องใช
ตอนนี้ก็มี
ใช่ครับ
่
คันหนึ่งมุ่งไปสตูแล้วนะคะ แล้วก็มีสองคันที่กำลังจะมุ่งไปตรงหาดใหญ่ แต่ว่าตอนนี้หาดใหญ่คือค่อนข้างเข้าไปได้ยาก
อืมอืมอืม
ก็เลยกำลังสื่อสารกันอยู่ว่าควรจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็
อืม
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะก็รู้สึกว่าทุกคนมันเจ็บปวดกันไปหมด แล้วก็อยากให้มันดีขึ้นโดยเร็วค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
จริงจริงๆอยากให้ทุกคนแบบอัปเดตข่าวสารตลอดเวลาเพราะว่าพอเราตั้งใจจะทำไอของบริจาคค่ะเรารู้มันมี feedback กลับมาเยอะมากว่ามันมีของที่เราคาดไม่ถึงว่าเขาต้องการแต่ว่ามันจำเป็นอะไรเงี้ยเช่นพวกแบบน้ำมันเราคิดถึงอาหารเยอะซึ่งตอนนี้อาหารไปน้ำไปแต่ว่าน้ำมันที่แบบมันใช้ปั่นไฟหรือว่าแบบต้องใช้เจ็ตสกีเข้าไปช่วย
ใช่ เยอะแล้วอืมอืมอืม ตัว power เออเออ
ใช่
อะไรเงี้ยมันขาดแคลนมากๆ
ใช่ power bank อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าติดตามข่าวสารกันไว้จะได้ช่วยเหลือกันได้ทันท่วงที
พรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะมีแผนแพ็กกันต่อค่ะ
ใช่
อืมอืม
อย่างล่าสุดเห็นบอกว่าช่วยเป็นตัวกลางประสานรถไปกับทางไทยรัฐด้วย
ใช
ใช่ค่ะใช่
่ ครับ
จริงๆก็ให้เครดิตเพื่อนน้ำหอมนะคะเป็นเพื่อนในกลุ่มแล้วก็นายณภัทรคือนายก็ว่าครั้งนี้นายแบบ
น้ำหอมน้ำหอมอืมอืม
ทำเต็มที่แล้วก็แบบ
เต็มที่มาก
อืม
รวดเร็วมากค่ะ แล้วก็เหมือนได้คุยกันว่าเอ้ยเราต้องการที่จะช่วยจริงๆ แบบสามารถช่วยยังไงได้บ้างเขาก็เลยบอกเขามีรถแล้วทางไทยรัฐได้คุยก็คือพอก็เลยส่งรถมารวมกับน้ำด้วยนะคะ
อืม
ใช่
ขอบคุณมากๆ
อืม
ครับ
ค่ะดีใจมาก จริง ๆ ช่วยกันหลายฝ่ายมาก คือพอเราประกาศไปไม่ได้มีแค่นี้เลยค่ะทั้งแบบคนที่อยู่แถวนั้น
คือทุกคนแบบร่วมมือกันช่วยกันอย่างรวดเร็ว
ใช่
พิมถาก้าวสุภัสราหลายคนมากค่ะ
ที่สุดอืมอืมใช่ค่ะ
เราเป็นห่วงจุดไหนมากที่สุด
รวบ โอ้
โห
จริงๆตอนแรกเราคิดว่าเราห่วงหาดใหญ่เนาะแต่ว่า
ตอนนี้มันลามมากเลยอะ
พอสถานการณ์มันบานปลายที่ว่าหลายๆจังหวัดที่ความช่วยเหลือยังไปไม่ถึงก็อยู่ใน concern ที่พวกเราพยายามจะส่งความช่วยเหลือไปให้ถึงเพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบทุกจังหวัดมันเริ่มสถานการณ์รุนแรงขึ้นเรื่อย
อืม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 
อยากมีโอกาสไปลงพื้นที่เองด้วยไหม
ที่รู้ป่ะหนูคุยกันตลอดเลยว่าอยากแต่พวกหนูคุยกันว่า พวกเราทำอะไร <laughs> คือหนึ่งนะคือไปเราต้องไม่ลำบากเขา
คือหมายถึงว่าเออ ใช่
เรา
ใช่
ใช่
ต้องมั่นใจว่าเราไปแล้วเราสร้างประโยชน์ได้จริงๆเพราะข้างหน้างานมันวุ่นวายมากๆอยู่แล้วซึ่งถ้าจะลงไปจริงๆพวกหนูต้องได้คำตอบที่ชัดเจนว่าพวกหนูลงไปทำอะไรไม่อย่างนั้นก็อยู่ทางนี้แล้วก็ช่วยทางนี้ให้ได้มากที่สุดดีกว่าค่ะ
ไปทำอะไร
อยากให้ทุกคนค่ะให้กำลังใจผู้ประสบภัยแล้วก็จิตอาสาที่อยู่หน้างานด้วยค่ะ
ๆอืม
อืมพี่ตี
โห พอพูด <laughs> คือ
คือโอเค
ทำงานทุกวินาทีจริงๆเนาะ
อืมคือคนทำงานอ่ะที่อยู่ตรงนั้นอ่ะตี้ว่าแบบว่าเขา ตี้ว่าพอเขาไปสัมผัสบรรยากาศที่อยู่ตรงนั้นนะเขาให้ใจทั้งหมดลงไปจริงๆเราบางทีเราอยู่ข้างนอกเราเห็นสถานการณ์อุ๊ยแบบเฮ้ยน่าสงสารจังเลยเราแบบเห็นใจเขาจังเลยแต่ว่าพอเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นหรือเราอ่านข้อความจากคนที่เขาประสบภัยจริงๆมันคือแบบ โหเราอยากจะเอาหัวใจลงไปช่วยแบบ100%จริงๆเพราะที่ว่า
อืมอืมอืม
พอไปถึงตรงนั้นเราไม่เป็นเขาเราไม่รู้หรอกว่าณวินาทีนั้นมันลำบากขนาดไหน
เป็นยังไง
แล้วก็ก้อยว่าคำนี้อาจจะคลีเช่หมายถึงว่า ก็อยากให้สู้แล้วก็อดทนจริงๆเพราะว่าหลายๆคนในพื้นที่อ่ะเขาไม่ได้กินข้าวกันมา 3-4 วันหรือมันมากกว่านั้นอ่ะ คือบางคนอาจจะไม่ไหวแล้วแต่สมมติเน็ตมันยังไปถึงแล้วยังดูอยู่อ่ะ
อืมอืมอืม
น้ำจะลด น้ำจะลดแล้วก็แบบอ้าวมันจะได้ดี <coughs> น้ำจะลดแล้วค่อยว่ามันจะเข้าไปได้ค่อยแค่อยากให้แบบอดทนแบบอดทนจนถึงที่สุดค่ะก็เชื่อว่าทุกฝ่ายพยายามทำอย่างเต็มที่จริงๆค่ะ
คือ อย่างที่เพื่อนๆบอกริมรู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เราก็รู้สึกเสียใจกับครอบครัวหรือทุกคนที่ประสบภัยนี้แล้วก็เราอีกอย่างหนึ่งที่เห็นคือเห็นน้ำใจของคนไทยหลายๆคนและการที่แบบว่าร่วมมือช่วยกัน เออเข้าไปให้ได้เร็วที่สุดเนี้ยค่ะเราก็เป็นฝั่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเราทำอะไรได้บ้างเราก็จะทำให้มันดีที่สุดเราก็เชื่อว่า สถานการณ์มันก็ ขอให้มันแบบดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่ก้อยบอกคือขอให้คนที่เราคืออดทนอีกสักนิดนึงเราจะไปให้ถึงเร็วที่สุดค่ะ
บอสสอกค่ะ
ก็รู้สึกว่า อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทั้งฝ่ายที่เป็นฝั่งช่วยเหลือเองแล้วก็ฝั่งที่ประสบภัยว่าให้ทุกคนแบบจับมือไว้แล้วก็แบบ สู้ไปด้วยกันก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ
แต่คนไทยน่ารักมากจริงนะพี่ต้องให้อ่ะแบบพวกเราแบบรวมพลังกันเวอร์แบบรู้สึกประทับใจ
ใช่จริง คือ เราเป็นสิ่งเป็นระยะเวลาที่ทุกคนแบบว่าลงมาทำจริงแบบเร็วมากอะทุกคน
อืม action
ใช่แบบ
action เร็วมาก
เร็ว
ทุกคนแบบ
เชื่อว่าแบบอันนี้คนไทยช่วยกันจริงๆแต่ว่าอันนี้ไม่ได้แบบ negative นะแต่ก็เชื่อว่าหลังจากเหตุการณ์เนี้ย ฝ่ายแบบการเมืองรัฐบาลอ่ะคงจะต้องได้เรียนรู้อะไรอีกมากหลังจากเหตุการณ์นี้เพราะว่าก็คิดว่ามันใหญ่มากๆแล้วก็ จริงๆมันไม่ควรเกิดขึ้นได้รุนแรงขนาดนี้ค่ะ ค่ะ
ก็ขึ้นสิ
ช้าง Music Connection กู
มึงก็ขึ้นสิ มึงก็ตอบไปดิกูรออยู่ ก็ใช่ไง
เรามาปรับอารมณ์กันที่ช้างมิวสิก
อ่าปรับมาปรับมา
โอเค
ไม่งั้นก็ถามเรื่องก้อยแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างกับข่าวที่มันเกิดมามันสำหรับก้อยมันยังไงบ้าง
ชื่อเรื่อง
ตั้งแต่เดินออกมาจากป่าเรายังไม่เคยเจอก้อยเลย
อ๋อ
อ๋อ
เราได้มาเจอในเมืองแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นครั้งแรก เป็นยังไงบ้างเหรอคะ
กับเรือของเรา
กับเรื่องของเราเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็รู้สึกว่า อย่างที่เพื่อนๆทุกคนตอบไปเลยค่ะว่าหนูกับเรื่องนี้แบบชิลมากให้เวลามากยิ่งหนูเคยผ่านความสัมพันธ์ที่แบบคนพอจะให้ความสนใจบ้างอะไรเงี้ยหนูยิ่งเลยรู้สึกว่าหนูวางใจไว้ที่ สบายๆแล้วก็พยายามไม่ให้อะไรที่เป็นความคิดของคนอื่นมากระทบกับความรู้สึกของหนูเพราะฉะนั้นก็ชิลมากๆค่ะ
แต่ว่าก้อยก็ได้เสพคอมเมนต์หรือว่าคนเข้ามา อะไรเงี้ยว่าลุ้นนู่นลุ้นนี่มันกดดันเราไหมอ่ะ
มันต้องถึงแล้วบ้างแหละ <laughs> พี่เชื่อหนูสิมันต้องมีถึงแล้วบ้างแหละมีเห็นค่ะ
เออ
อยากบอกอะไรกองเชียร์เราบ้าง
เพื่อนกัน กองเชียร์เหรอคะ
กองเชียร์ทั้งหลายกองเชียร์ทั้งหลาย
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าถ้าหนูอยู่กับใครหรือทำอะไรแล้วคนเสพหนูแล้วมีความสุขหนู happy อยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยเขาทุกข์เราก็ไม่อยากให้เขาทุกข์ไงแต่ถ้าอันนี้คือเป็นเรื่องของการเสพเรื่อง
อืม
content เนาะแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตส่วนตัวหนูที่หนูจะเลือกใครเข้ามาเป็นคนข้างๆหนูในชีวิตจริงๆอ่ะก็อย่างที่บอกใช้เวลา แล้วก็ถ้าหนูชัดเจนอะไรกันในชีวิตเดี๋ยวพี่ๆก็เห็นกันเองค่ะแล้วตอนนี้ก็ชิวๆ
แล้วแรงเชียร์ของเพื่อนวันนี้
แรงเชียร์ของเพื่อน
จ้าจ้า
<laughs> ชิวๆค่ะเพื่อนก็ชิวเพื่อนก็ชิว
จริงค่ะพวกหนูเล่นมัน
เดี๋ยว
ชิลมากชิลชิล
ตลกเลย
เออ
เพราะว่าถ้าหนูอยากได้อะไรหนูก็จะบอกเพื่อนตรงๆอยู่แล้วแต่ว่าใครดูแล happy อะไรเงี้ยหนูก็ดีใจค่ะเพราะว่าหนูก็ขำๆ
ถามหลายคนแล้วเหลือก้อยท็อปนิสัยยังไงคะ
พี่ท็อปบอกนิสัยดีนิสัยดี
น่ารักกว่าเราขนาดไหน
เรายิ้มมันเราชอบเขาหรือเปล่า เราอะแหละ
สเปคเราแน่เลยใช่ไหม
สเปคเราแหละตาเป็นประกายมาก
อ่ะหรือก็มีเสียงในหัวไหมเพราะเขายังมีเสียงในหัวเลย
เออ
โอ้ยเสียคือเอางี้แค่นิสัยก่อนว่าไม่ใช่แค่พี่ท็อปการที่หนูได้รู้จักทั้ง4คนนะหมายถึงว่าเฟยกับการเป็นเพื่อนหนูอยู่แล้วเนาะมีพี่ท็อปกับพี่เอกหนูรู้สึกว่าทั้งแก๊งนั้นนะคือนิสัยดีค่ะแล้วก็
อืมอืม
พอเราได้อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตกันจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบว่าการจิ้นมันเป็น
น่ารัก
part สนุกสนุกแต่มันคือ moment กับเพื่อนอ่ะแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็น
อืม
moment ที่มีความสุขจริงๆค่ะ
เรือสามารถไปได้ไหมคะเรืออุ้ย
เติมเต็มด้วยช้าง
เรือ
เรือแล้วนะ
เรือ เราตอนนี้มันออกจากฝั่งแล้วมันจะถึงฝั่ง
ขอให้ได้พาย ก็สำหรับหนูคืออย่างที่บอกใครมีความสุขในการดูเราก็ขอให้มีความสุขแค่นั้นเองค่ะ
ขอให้ได้
ใช้คำว่ารอเวลาได้ไหมคะ
โอ้โหเราเลยนะ <laughs> เดี๋ยวธรรมชาติจะจัดสรรเองค่ะเดี๋ยวก็รู้ธรรมชาติจะจัดสรรเองค่ะจ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
น่าจะสงสาร
ครับ